อือหือของเล่นใหม่อีกแล้ว ของเล่นที่
Oh my gosh!
คุณลุงโบ้ซ่อมให้
เหยียบแล้วรอแป๊บนึงไม่ต้องไปกดบ่อยหรอก
มีพื้นที่เยอะครับ บ้านเราเอาไป Let's go Let's go
เหยียบไว้รอแป๊บนึง แล้วก็เดินไปแล้วนะ
เฮ้ย ไปเลย เหยียบขาไปเลยลูก เป็นไงเป็นไงนู่น ไอ้บุกหญ้าดิ พง
Yes!
วิ่งเร็วนะเนี่ยคุณพ่อวิ่งตามด้วยป่ะ คุณพ่อวิ่งตามแล้ว ไปลุยหญ้าดิเร็ว วันนี้ดิ ไปลุย ทางออฟโรด ไปลุยทางออฟโรดนะ เอาไปเลยเร็วมา นี่เลย ไม่ต้องกลัว เออเลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่ โอ้ ออฟโรดครับโอ้โห ทางออฟโรด เนี่ยดีไหม ฮะ ดีไหมชอบไหมครับ เอาเดี๋ยว บอกก่อน รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเป็นเด็กดีแล้วก็ชอบมาก
เหรอ
Wow.
ใครบีบแต่เนี่ย บีบแต่ยังไง ถอยหลังถอยหลัง ว้าวไปแล้ว อ้าวคุณมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
นี่ครับ
อ้าว ไหนโอเคไปได้ ไปได้ อ้าวไปได้เลย อ้าวคุณขับช้ามากนะ คุณเมาหรือเปล่าเนี่ยหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนครับ คุณอ้าวคุณเมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เมาครับ
คุณ อ๋อเหรอ
ฉันไม่ได้กินเหล้าตอนนี้ฉันโตแล้วครับ
อ๋อเหรอ โอเค มา ถอยหลัง นั่นแน่ เป็นละ เอามาเดินหน้า หยุดตรวจก่อน มาหยุดตรวจก่อนครับ อาคุงเมาหรือเปล่าครับเนี่ย ห้ามเมานะ
โอเคครับ
เอาไปได้ เอาไปเลย ไปเที่ยวไหนเนี่ย จะไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวที่ สุบรรณ
อะไรนะ
ไปเที่ยวสุบรรณ
สุบรรณลีคืออะไรวะอ๋อสุพรรณบุรีใช่ไหม สุพรรณบุรีเอาไป ถึงยัง
ไป ยังเลย
อ๋อยังเลยเอายังเลยงั้นไปต่อ
ต้องใช้ย่าใช้นะ
อ๋อเหรอ นี่คุง คุณไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมาครับ ลุงโบจะ modify ให้นะครับ ช่างลุงโบ mechanic ฮะ คุณโบคุณลุงโบ ใส่แบตอะไรไป แบตโมใช่ไหมเอ้า อาคุง test หน่อยครับ
ไม่ต้องปิดลูกไม่ต้องปิด
อาคุง test หน่อยว่าแรงไหมเอ้า เร็ว เอาขับที่ว่า
อย่างนั้นมันวิ่งได้นะ อันนั้นหัวหลับของหนู
ก็เดี๋ยวมันก็ต้องถอดไงลูก
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เอา test ที่แรงไหม แรงไหมดูดิ โอ้ยฉิวแล้ววะ เฮ้ยรอด้วยรอด้วย รอฉันด้วยรอฉันด้วย
ก็หนึ่งของหนู
อ๋อ
ก็หนูว่าจะหมดน้ำมัน
ต้องใส่ seat belt ก่อนใช่ไหมโอ้ดูดิดูความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ เร็วมากครับ เร็วมากเลยครับเร็วเอ้าคุงนี่ไปเลยขึ้นสายไหม เร็วเร็วเร็ว ให้ขึ้นสายเลยเอ้าไป ขึ้นสายได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไป
เดี๋ยวจอดก่อนจอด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 
จอดตรวจก่อน
จอดก่อนอย่าเพิ่งเหยียบคันเร่งที่ลูก
จุดตรวจจุดตรวจ แรงมากครับแบต
เพิ่มความแรงให้อีก
เฮ้ยเพิ่มความแรงได้อีก
โอน
16 โวลต์แล้วฮะเอาฮะ
เอาสิบเลย
ลุงโบ นี่
จะได้เร็วๆเหมือน
เราใส่ seat belt ยัง
เอาไหม
เชื่อแล้ว
เอาไป let's go ฉิวเลยวะ ดูหน้าดูหน้ายิ้มดูหน้าดูหน้า เอาไปลุยหญ้าหน่อยดิ ไปลุยหญ้าเลย ออฟโรด ทางออฟโรดมาเลย แรงมาก โอ้หลังจากที่เพิ่มแบตไปนี่แรงมากเลยฮะ
แรงนี่เดี๋ยวแรงสุด
อันนี้คืออะไรฮะ
เอา10
แล้วจัดหนักเลยเหรอ
15 16 19เลยครับ
โอ้โหคุ้ง19เลยนะ แรงปาน
แบตจะหมดแล้ว
เอาไป 9เลย ไป Let's go นั่นแหละนั่นแหละไม่เสียว ดีไหมดีไหม แรงไหม เอาเบรก
มันจะขี่ได้ไม่นานทีลูก
ได้10อ่ะลุงโบ
เรื่องแบต
เอา10เถอะ
10แล้ว
เอา10เอา10
2กับ2นี่เท่าไหร่วะ
พุงนุ่น
2ก็อีก
พุง
8 โวลต์
อันนี้เลยเร็ว มาทางออฟโรดดีกว่ามันกว่า นี่ ให้ขึ้นเขาได้เร็วไปขึ้นเขาได้เร็วเฮ้ย ไปดิขึ้นเขาเลยไป let's go ได้ไหมขึ้นได้ไหม โอ้โหขึ้นไม่ได้ครับ เฮ้ยได้อยู่นะเอา ขึ้นไม่ได้เอาถอยหลัง ถอยหลัง ขึ้นไม่ได้ครับ รถไม่แรงพอครับเอาไปเลย ลุงโบ้เลยครับนี่ครับบรรยากาศ ในสวนนะครับ เล่นคนเดียว เพื่อนไม่มีครับ มีกองดินให้ อาคุงเล่นด้วยฮะ ลุงโบจัดให้ โอ้โห เอายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับคนหล่อ คนหล่อชอบรถไหมครับแรงไหม
แต่มันไม่ดังแล้วลูก
แรงไหมครับ
Let's go.
ไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไปเที่ยวไหนครับ
ไม่รู้ต้องไปแล้ว
ไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
ประเทศไหนครับ
ประเทศไทยลาว
ประเทศไทยลาวเหรอโอ้ชอบเหรอชอบประเทศไทยลาว เอาไป เฮ้ย บีบแต่ทำไมครับ บีบแต่ทำไมครับ อุ้ย เอาเต้นโชว์หน่อย เต้นโชว์หน่อยครับ โอ้โหดิฟเลยดิฟเลยนี่ ล้อฟรีนะครับ ล้อฟรี ถอยหลังไป ไปหาลุงโบ้ ลุงโบ้โมให้ รถแรงมากครับ
เอาวิ่งมา
เฮ้ยข้าจะจับเจ้าว้ายจับดีกว่า จับ จับ เอ้ยมองหน้าด้วยดิครับ เฮ้ย ข้าจะจับเจ้า เย้